สอง เราขออนุญาตย้อนกลับไปวาเลนไทน์ค่ะพี่เต๋อขา
อ๋อครับครับ
ไปไกลมาก
เอาไปไกลนิดนึง
ไปไกลนิดนึง
เป็นไงคะของ
โอ้ยหลายเดือนแล้ว
เราไม่ได้
ขวัญ
นะครับ
เจอกัน
ของขวัญที่เราจัดให้เขา
ครับครับก็มีของขวัญให้ครับ
อ่าบอกเป็นอะไรคะอันนี้
ครับ ก็เป็นเป็นกึ่งกึ่งของประดับอะครับ
เป็นเครื่องประดับเป็นสร้อยอย่างนี้เหรอคะ
เป็นเครื่องประดับ อะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่าเป็นของที่เขาอยากได้
เป็นของที่เขาชอบใช่ครับ
อ่าเขา request มาเองเลยไหมคะ
เปล่าครับเขาไม่ได้ไม่ได้ request ครับผม
เราเซอร์ไพรส์เขา
ใช่ครับก็เหมือนแบบไปสืบๆเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เรา
อ่า
อ่า
ก็เลยก็เลยแบบเหมือนมีของชิ้นนี้มาครับ
เป็นเพราะเป็นเขาทวงออกสื่อด้วยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เขาทวงออกสื่อด้วย
เขาทวงออกสื่อด้วยหรือเปล่า
เขาผมก็สะดุ้งเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> คือประเด็นคือของตอนนั้นมันยังไม่มาครับ
เออ
ก็ก็เลยรอรอจังหวะอยู่ตอนนั้น
เออ
อืม
ครับ
คือเราคำนวณอยู่แล้วตอนที่สั่งไปว่าแบบมันจะต้องทันอย่างนี้เหรอคะตอนแรก
คิดว่าครับคิดว่าจะทัน
คิดว่าจะทันแล้วก็ไม่ทัน
ครับ
พี่เต๋อมองกล้องดี
ครับ
เขาเขาว่ายังไงบ้างพี่พี่เต๋อตอนนั้นที่แบบของมันมาไม่ทันอ่ะ
กว่า
เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยครับก็ก็
อ่ะมามาขยับมานี่
ก็ก็ปกติครับครับ
อ่า
อ่า
คือคือสุดท้ายอะทันแต่ว่าที่ไม่ทันคือตอนของงานรับปริญญาครับ
อ่
อ่า
ครับแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายของวันเกิดอะทัน
า อืม
ใช่ครับ
ของขวัญมีความสำคัญยังไงกับกับกับพี่เต๋อบ้างแบบกับการมีการมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นสิ่งแบบหล่อหลอมจิตใจนะเหมือนแบบเหมือนเป็นทำให้ชีวิตมันมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบเหมือนเฝ้ารออะไรเงี้ยว่าแบบเออจะได้จะได้อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบเออมันก็มีการตั้งตารอคอยแล้วก็มีความสุขเล็กๆเกิดขึ้นครับ
พยายามจะหาของขวัญให้ทุกเทศกาลไหมคะในรูปแบบความสัมพันธ์ของของของคู่เรา
ก็ก็ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วผมก็จะอยากให้เขามีความสุขอยู่แล้วครับแล้วช่วงเทศกาลมันก็เป็นช่วงที่เป็นโอกาสอันดีที่จะแบบได้ได้เติมแบบเติมความสุขให้กันอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
อืม
แต่วันวันวาเลนไทน์เขาให้ดอกไม้เราดอกเดียวจริงไหม
อ๋อจริงครับจริง <laughs> แต่แต่ใหญ่นะเป็น
<chuckles>
อ่า
ดอกแบบใหญ่ๆแบบเหมือนสวยๆอะครับ
อา
แต่
ไม่
อา
ความความหมายเขาคือลึกซึ้งมากเลยนะ
ครับ ก็เหมือนมีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ
เออเป็นไงบ้างเรา
ใช่
า
ฟังเราฟังความหมายนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเต๋อ
ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดี
อา
ใช่ ก็ดีครับได้ครับได้เลยครับยินดีมาก
เออ
อืม
ช่วงช่วงนี้เขาถ่ายรูปเซ็กซี่เซ็กซี่บ่อยเรามีสกรีนให้เขาไหม
ครับ เขาส่วนใหญ่เขาจะเอารูปมาให้ผมดูนะครับว่าผมชอบอันไหนรูปไหนอะไรเงี้ยครับก่อนก่อนที่เขาจะลงอะไรเงี้ยครับก็มีบ้าง
อา เหตุเคเคยถามเหตุผลเขาไหมคะว่าทำไมต้องมาแบบให้พี่เต๋อแบบสกรีนก่อน
ก็ไม่มันไม่เชิงสกรีนด้วยครับคือเขารู้สึกว่าเขาก็จะพอถ่ายรูปมาก็จะมีเขาจะมั่นใจในรูปต่างๆที่เขาเลือกมาแต่ว่า
อา
บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเออเขาก็อยากหาความเห็นแบบความเห็นของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขาก็ถามผมด้วยถามเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อา อา อืมเขาเขาเลือกมาก่อนแล้วหรือเปล่าพี่เต๋อที่เขาให้เราดูอะ
เขาเลือกมาก่อนแล้วเขาจะเขาจะมีที่เขาชอบ
อ่า
<laughs>
มาของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
อา
แล้วแล้วคือว่าเลือก
<laughs>
รูปรูปที่เราแบบ select ไปว่าเออรูปนี้แล้วเขาลงตามนั้นจริงหรือเปล่าเต๋อ
ครับ แล้วแต่เขาเลยครับไม่ไม่มีทางตอบได้ครับ
อ่า อ่า
ก็เขาเขาจะมีความชอบในแต่ละรูปแบบแตกต่างกันบางทีชอบรูปนี้เพราะอย่างนี้
อืม
อ่า
ในขณะที่ชอบอีกรูปหนึ่งด้วยอีกเหตุผลหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
เคยเหนือความคาดหมายของเราบ้างไหมเวลารูปที่เขาลงกันแล้วลงกันแล้วเอ้าลงรูปนี้เหรออะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายครับเพราะว่าทุกรูป ที่มีมันมันสวยมากทุกรูปเลยครับก็แบบเหมือนเลือกไม่ถูกต่อให้เป็นรูปไหนก็โอ้โหก็สวยอยู่แล้วอะ
อา ส่วนใหญ่องค์ประกอบอะไรมันสวยคะในรูปอะค่ะ
แบบครับ
แบบ
แบบเลย
แบบแบบสวยที่สุด
แบบสวยที่สุดเลย
แบบสวยมากครับที่เหลือเป็นแค่ส่วนประกอบที่มาเสริม
อา
ช่วงนี้เขาค่อนเซ็กซี่มากนะ
ครับใช่ครับ
เออรูปเขาว่าเป็นไงเรามองแล้วแบบ
ผมรู้สึกว่าถ้าเขามั่นใจแล้วเขามีความสุขอะครับเขาโอ้ผมเต็มที่เลยเพราะว่าเหมือน เหมือนเขาตัวเขาเองรู้ limit ของตัวเขาเองอยู่แล้วครับว่าแบบไหนที่แบบเหมือนเซ็กซี่กำลังดีแบบไหนที่เขารู้สึกอึดอัดเขาก็จะไม่ลงไอ้แบบที่เขาอึดอัดเขาก็จะ
อืม อืม อามี
ครับคือผมเชื่อใน limit ของเขาอยู่แล้วรู้สึกว่า
อืม
limit ของเขามันเป็น limit ที่ที่ที่ตัวเขาอะ happy อะครับ
อืม อา มีความห่วงไหมคะพี่เต๋อ
ห่วง
เออห่วงแฟนบางรูปไม่อยากให้คนอื่นเห็นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย
อา
ไม่ห่วงก็สวยจะตายผมว่า
อ
โอ้
เออ
ย
า
ก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ห่วงอะไรอะครับ
มีแฟนสวยก็เลยให้แฟนอวดหน่อยหนึ่ง งี้เหรอคะ?
ก็เออเขาก็เขาสวยจริงๆอะใช่ไหม
อ
อ่า
ล่ะครับ
า
เออ
อย่าง อย่างบางชุดเขาอะมัน มันเป็นชุดที่แปลกพอสมควร บางคนเห็นแล้วว่า เฮ้ย
ครับ
มัน มันใส่ได้ใช่ไหม แบบ กับ
เออ
พี่เต๋อรู้สึกงั้นบ้างไหมอะ?
ผมว่าเขาเอาอยู่หมดเลยนะ
อ
เออใช่เออ
คือ
า
เขา
มันเหมือนว่า บางอย่างอะต่อให้มีความแปลกครับแต่มันจะมีบางมุมที่มันแบบบางทีมันอาจดูเป็นแฟชั่นบางทีมันดูเป็นแบบ
เออ
art บางทีมันก็สวยงามในในแบบของมันนะครับแล้วเขาก็รู้วิธีการที่จะ
อืม
pose ให้เข้ากับสิ่งเหล่านั้นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
มันเหมือนว่าเออจริงๆผมว่าเขาเก่งมากเลยเหมือนว่าทุกอย่างที่เขาเลือกมาเหมือนเขาเห็นภาพในหัวอยู่แล้วว่ามันจะออกมาเป็นแบบ
อืม อืม อะ โอ
โอ
ใช่
เค
เคขอบคุณครับพี่เต๋
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ